ครับสวัสดีตอนเช้าวันพุธพี่น้องครับ เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศทั่วโลกพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมได้มีประเด็นมา เรียนพี่น้องครับให้ทราบนะครับเด้อเรื่องประเด็นที่เกิดขึ้น เป็นไวรัลปัจจุบันนี้ครับพี่น้อง ต้องฟังหูไว้หูพี่น้องเด้อครับ พวกผมนี่รู้ดีครับอิหยังเกิดขึ้นครับพี่น้องครับ แต่ เดี๋ยวจะให้ทาง บ้านฮักเพิ่นครับ ออกมาชี้แจงเป็นข้อๆไปพี่น้อง ปล่อยให้ทาง ลูกๆเพิ่นบอกไปก่อนครับแล้วพี่น้องสิรู้ความจริงเด้อพี่น้องเด้อ อะไรคืออะไรนะครับพี่น้องเนาะอย่าเฝ้าไปเข้าใจผิด อย่าเฝ้าอันนั้นอันนี้ครับให้ฟังครับมื้อนี้นะครับบ๊ายบายพี่น้องครับ ทางบ้านฮักเพิ่นเดี๋ยวมาแถลงครับ เออความเป็นจริงให้พี่น้องฟังครับ พี่น้องสิได้เข้าใจเด้อนี่พี่น้องยังเข้าใจผิดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ครับพี่น้องครับ เออเมื่อน้องได้พี่น้องได้ฟังแล้ว พี่น้องสิเข้าใจเลยครับอืมถึงบางว่าว่าเป็นหยังคือ เหตุเกิดคือจังซี่ครับ คือผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมก็บ่ได้บอกต้องให้เกียรติ ทาง ครับบ้านฮักทั้งผู้จัดการเพิ่นครับ ออกมาแถลงครับ คือที่บ่ได้ตอบโต้พี่น้องคือออกมาชี้แจงประเด็น เป็นเหตุจึงเกิดขึ้นแบบนี้ ทำไมถึงเหตุจึงเกิดขึ้นแบบนี้ มันไปที่เป็น มีที่ไปที่มาแบบไหนนะครับเนาะ ชัดเจนครับ หลังจากให้ ครับ เดี๋ยวบ้านฮักเดี๋ยวมา ชี้แจงครับ เอ่อแถลงพี่น้องทราบพี่น้องจะหูความจริงพี่น้องสิถึงบางอ้อเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ให้ฟังหูไว้หูฮะอืมอย่าเพิ่งไปตัดสินว่า อืมไผผิดไปถือกับ เมื่อฟังแล้วนะครับจากปากทั้งสองฝ่ายแล้ว ให้พี่น้องนำไปวิเคราะห์พี่น้องครับ ถ้าผมรู้เดียวพอได้สื่อพอได้ผิดแต่ผมจะไม่ออกมาพูดครับเพราะผมรู้ดีผมอยู่หน้างานผมอยู่หยังครับผมหูหมดแล้วครับ ถ้าสิเว้าบ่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 ได้ครับ เออก็ให้ทาง ผู้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ ในส่วนนี้เพิ่นออกมาแถลง ชี้แจงกับพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ครับอย่าไป อย่าไปคิดว่าที่เว้าไปนั่น เขาบอกมานั่นให้ฟังทั้งสองฝ่ายเด้อพี่น้องครับ ให้ดูทั้งสองฝ่ายครับ พี่น้องได้ถึงมาว่าแล้วนำไปวิเคราะห์นำไปคิดว่าผู้ใดถูกผู้ใดผิดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อย่าเพิ่งตัดสินครับ ให้ไปวิเคราะห์แต่ผมรู้ดีละครับคืออันไหนคืออันใดครับเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์เด้อพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องครับอืม สิมาทั้งหลังไม่บ่สิไปหา เอ่อนายห้างครับ ต่อตาบ่สิไปหาน้องจงศิลป์แม้กระทั่งมาผมก็มีครับ เออ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับ หลังจากไอ้ ทางลูกๆเพิ่นเว้า ไปสุดก่อน มื้อนี้ทางบ้านฮักเพิ่นออกมาแถลงชี้แจง เป็นข้อคอยพี่น้องครับ บ่ต้องความเป็นข้อคอยเห็นภาพชัดเจน ทำไมเหตุถึงเกิดขึ้นแบบนี้ เกิดขึ้นเพราะใคร เป็นยังไงครับพี่น้องจะเข้าใจครับ พี่น้องจะเข้าใจลูกครับ พี่น้องจะเข้าใจลูกหลานลำนครมากขึ้นครับ ครับ ในส่วนนี้พี่น้องก็ผมดูครับเดี๋ยวนี้พี่น้องกำลังสับสนอืม แต่ปล่อยบอกครับพี่น้องครับปล่อยเขาเอ้ยปล่อยทางนั้นบอกไปก่อนครับแต่เขาก็เข้ามา ครับเดี๋ยวเพิ่นก็มาชี้แจงครับเป็นข้อๆครับให้พี่น้องได้รับทราบได้พี่น้องเด้อ ครับบ่ต้องไปจะเฝ้าไปตัดสินใจ ให้ฟังทั้งสองฝ่ายก่อนครับอืม เออแต่ผมรู้ดีแล้วครับผู้ใดผู้ใดถือผู้ใดผิดอ่ะอืมแต่ต้องให้ บ้านฮักเพิ่นออกมาชี้แจงครับเป็นหน้าที่ของเพิ่นครับ ผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ก็ มีความคิด มีการวิเคราะห์ออกมาแล้วครับไผถือไผผิดพี่น้องเนาะ เอออันนี้ก็ต้องให้ ทางบ้านฮักเพิ่นออกมาชี้แจงครับ เด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องสิได้เข้าใจถึงบางอ้อโอ้เหตุทำไมเกิดเป็นอย่างนี้ พี่น้องสิรู้ทันทีเลยครับ ครับนี่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยให้ ทางลูกๆเพิ่นบอกไปก่อนเดี๋ยวบ้านฮักเพิ่นก็สิออกมาครับ ชี้แจงกับพี่น้องทุกหัวข้อพี่น้องครับประเด็นที่เกิดขึ้น เออพี่น้องที่ได้รู้จักเลยว่าอ๋อครับอืมนี่ล่ะ ครับ พี่น้องที่เข้าใจว่าเข้าใจเลยว่าโอ้มันเป็นแบบนี้เองครับ ผมก็ได้บอกว่าหลายกะสิบ้านฮักเพิ่นออกมาชี้แจงแถลงข่าวเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ฟังมาหมดนะครับเมื่อคืนผมก็เข้าไป ฟัง ครับทางลูกๆเว้าอยู่ตอนเช้านี่ก็ ก็ให้ทางน้องๆนุ่งเข้าไปฟังครับ ครับ ขอเท็จจริงก็ แน่นอนครับผมก็ให้ลูกเต้าฟังให้ฝ่ายพุ่น เว้าให้ครบคนก่อนครับพี่น้องครับรอจังหวะที่เขาจะขึ้นมาชี้แจงทีเดียวครับพี่น้องอย่าลืมขอฟังเด้อ ครับว่าน่าเกินบายครับพี่น้องครับว่าน่าเกินบายพี่น้องครับ ให้ลูกเต้าฝ่ายนั้นบอกมาเมื่อก่อน เดี๋ยวตั้งบ้านครับเดี๋ยวมาแถลงเป็นคอคอครับ พี่น้องที่ได้เข้าใจว่า อืมเหตุเกิดแล้วผู้ใดผิดผู้ใดถูกอืมเออครับสิรู้นะครับพี่น้องครับ บางคนก็บ่ไอ้ เอฟ ซี หลายๆก็บ่เข้าใจครับยัง ยังมันต้องฟังทั้งสองฝ่ายครับอย่าฟังฝ่ายเดียวครับอืม แต่เป็นอย่างคือบอกมาแถลงด่วนอยากให้ทั้งลูกๆทั้งนั้นบอกให้จบให้สุดครับ ท่านนี่ก็จะได้ ออกมาบอกทีเดียวครับให้จบทีเดียวไม่ได้ต้องโต้ตอบไปตอบมาพี่น้องครับอืมว่าต้องโต้ตอบเราจะใช้เหตุผลในการที่จะมาชี้แจงเขาจะบ่โต้ตอบกันพี่น้องครับ เด้อโปรดเข้าใจ โปรดเข้าใจครับอย่าไม่โต้ตอบ ครับเราจะมาชี้แจงให้ทางลูกๆทางนั้นพูดเสร็จ ก่อนเดี๋ยวทางบ้านฮักคนนี้ออกมาชี้แจงครับพี่น้องครับค่อยรับฟังติดตามต่อไปครับ แต่กับผมก็รู้แล้วครับว่าได้ถือได้ผิดครับ แต่ในฐานะความเป็นผู้ใหญ่ ครับก็เก็บไว้อืมเดี๋ยวให้ลูกๆเขาเปิดออกมาชี้แจงแถลงเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะครับ ต้องฟังหูไว้หูพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวประเด็นต่างๆเมื่อนี้มาชี้แจงนะครับบ้านฮักเด้อ ครับก็ตอนนี้บ่มีหยังครับพี่น้องครับ ก็ฝากเพลง ของน้องออมเพียรไทยครับพี่น้องครับครับ สู่เด้อล่ะพี่น้องครับอืมเดี๋ยวนี้ก็ได้ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วครับ จากในห้าง ต่อต้าครับ หวานเจี๊ยบเด้อพี่น้องเด้อครับก็ต้องขอฝาก พี่ฝากน้องครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อยอดวิวหลายๆครับเพราะเป็นซิงเกิลแรกของไอ้ ค่ายไอ้ต่อต้าหวานเจี๊ยบพี่น้องครับต้องฝากครับฝากพี่ฝากน้องเขาอีกละ เข้าไปกำลังใจครับพอซิงเกิลต่อไป ครับนักร้องคนต่อไปก็สิได้ออกมาก็สิมีกำลังใจในการผลิตผลงาน ออกมาให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อครับ อันนี้ก็ฝากเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้ก็ ปล่อยเพลงแล้วครับพี่น้องครับ เออ สู่เด้อล่ะครับพี่น้องครับเป็นเพลงที่มาให้ออกมาให้กำลังใจออกมาจากใจครับ ของไอ้ เอฟ ซี ครับหล่าลำนครครับ ก็เป็นแนวซึ้งครับเป็นเพลงในกำลังใจพี่น้องเนาะ ก็ฝากนะพี่น้องเด้ออย่าให้ยอดวิว ครับอย่าให้หนาลาพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ผมก็รอ มอนิเตอร์ก็ฝากในฐานะที่ปรึกษาพี่น้องครับ ที่ปรึกษาในห้างครับต่อตาหวานเจี๊ยบเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอฝากพี่ฝากน้องครับก็ไปฟังเพลง กับ หลายๆพี่น้องให้ยอดวิวยอดยังหลายๆขึ้นครับ เอาที่สนองนะครับเสียงต่างๆรายละเอียดต่างๆก็ ให้พี่น้องรอฟังในการแถลงข่าวของบ้านฮักเนาะพี่น้องเนาะก็กราบสวัสดีครับผมฝากสำเนียงพี่น้องครับ